ตอนรถประจำทาง เรามีรถใช้ทำไมเราต้องมาลำบากขึ้นรถเมล์ด้วยล่ะ
ไม่เห็นจะลำบากเลยสนุกดีออกนะจ๊ะ
สวนสัตว์ไปไม่กี่ป้ายรถเมล์ก็ถึงแล้วแหละ
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรเอ่ยสี่เท้าเดินมาหลังคามุงเหล็ก
อ๋อ
ฮะ
รถยนต์ไงครับพ่อ
อ๋อ ถูกต้องนะครับ
เอ๊แล้วเจ้ารถยนต์หลังคามุงเหล็กเนี้ยชอบกินอะไรนะ
นึกไม่ออก
แบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้
อ๋อฉี่
เย้ย
สงสัยจะไม่ใช่ฮะ
น้ำมันไงปังปอน
กระบวนการผลิตน้ำมันก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกกลุ่มก๊าซตัวนี้น่าจะไปสะสมในชั้นบรรยากาศทำให้ความร้อนไม่สามารถระบายออกนอกโลกได้จ้ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่เอารถไปสวนสัตว์เราจะได้ช่วยลดการใช้น้ำมันใช่ไหมล่ะครับ
โอ้โหถูกต้องแล้วครับ
รถประจำทางน่ะทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดเงินเราด้วยนะจ๊ะลูก อ้าวนั่นรถเมล์มาแล้วจ้า
ไปกันเถอะพวกเรา
ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย